โชคสวัสดีค่ะพบกับเราช่องสีดอมีโชคนะคะอ่าพ่อสีดอมีโชควันนี้จะไปเดินออกกำลังกายนะคะแม่แม่ค่ะ มีโชคน้องมิ้นน้องธัญพรนะคะอ่าเรามีสมาชิกอยู่สามเชือกนะคะ น้องมิ้นก็คือพ่อควานนะคะมาพ่อของพ่อเจค่ะมาดูแลต่อนะคะจากพ่อควานเก่านะคะ อ่า น้องพรจะไปด้วยเหรอลูก พอมีโชคจะเดินเล่นนะคะเดินออกกำลังกายยามเย็นนะคะสวัสดีแม่ๆนะคะทุกๆท่านนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้พ่อสีดอมีโชคของเราด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ อ่า ตอนนี้มีโชคอายุ สิบเจ็ดปีนะคะแม่ๆสิบเจ็ดปีแต่ว่า ตามตามที่ว่าเราเราดูแลมาก็ประมาณสิบเจ็ดปีนะคะแต่ตามที่ว่า อ่าคนแก่พูดมาก็สิบห้าแต่เต้ยคิดว่าอายุน่าจะกว่าจะมาถึงเราน่าจะโตกว่าสองปีนะคะแต่ก็ไม่แน่นอนเนาะ ไม่แน่นอนนะคะ ตอนนี้มีทายาทนะคะสามเชือกแล้วนะคะ มีทายาทสามเชือกแล้วนะคะปีนี้ก็รอลุ้นนะคะว่าจะมีทายาทให้เราไหมนะคะ ก็มีน้องจอยนะคะน้องมิ่งมงคลนะคะแล้วก็น้องสงกรานต์นะคะ อะไรอ่ะมันกินได้ไหมเหรอลูก ไม้กินไม่ได้ มือปืนก็เยอะนะคะแม่แม่ พ่อเจไม่ค่อยมีเวลานะคะพ่อเจไม่ค่อยมีเวลาที่จะพาเดินออกกำลังกายนะคะ ก็นานๆครั้งนะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะฝากพ่อสีดอมีโชคของเราด้วยนะคะนี่บ้านน้องตะวันค่ะบ้านน้องตะวัน มีโชคเดินออกกำลังกายนะคะช่วงเย็นๆนะคะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ตูดใครใหญ่จังเลย รถมาค่ะ ปีนี้นะคะพ่อมีโชคสองเมตรห้าสิบนะคะ ปีที่แล้วยังไม่ถึงเลยนะคะยังไม่ถึงเลยค่ะ สามตันหกแล้วนะคะเจ้าอ้วนนะคะปีที่แล้วสามตันสามนะคะปีนี้สามตันหกนะคะขึ้นมาสามร้อยกิโลเลยนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในเดือนที่ ต้องดูแลเป็นพิเศษนะคะเพราะว่า ไม่สิ้นเดือนนี้ก็ต้นเดือนหน้านะคะที่พ่อมีโชคจะตกมันนะคะแม่แม่ ปีที่แล้วนะคะพ่อมีโชคตกมันวันที่ยี่สิบตุลานะคะแต่พ่อเจนะคะสามารถที่จะเข้าเก็บขยะได้ถึงสามเดือนเลยนะคะเข้าได้ทุกวันค่ะ แต่พ่อเจอ่าพ่อเจเข้าได้แต่พ่อจ๋องไม่สามารถเข้าได้นะคะ พ่อเจกลับบ้านกันเถอะ วนกลับบ้านให้พ่อเจไปเดิน ข้างใน นี่นะคะกินหญ้ากันกินหญ้ากัน นี่บรรยากาศยามเย็นที่สุรินทร์นะคะวันนี้ฝนไม่ตกเนาะทุกวันฝนมาแล้วใช่ไหมพ่อเจทุกวันนี้คือฝนจะตกแล้วนะคะ มีโชคครับ มีโชคครับผม มีโชคกินต้นสับปะรดอยู่พูดไม่ได้ครับ ไปเก็บต้นสับปะรดได้นะคะแม่แม่ มีโชคครับโอ้โหมีหน้าเป็นเอกลักษณ์นะคะจำง่ายค่ะพ่อมีโชคจำง่าย หน้าหน้าด่างนะคะถ้าเปรียบเสมือนคนก็เหมือนกับคนเป็นปานเนาะพ่อเนาะเป็นเป็นปานที่ที่หน้างวงนะคะ เป็นตั้งแต่เล็กเลยนะคะตั้งแต่คลอดเลยนะคะแม่แม่ค่ะ เป็นตั้งแต่คลอดนะคะผิวพรรณดีนะคะผิวพรรณดีมากเลย มีโชคไม่เหนื่อยแต่แม่เหนื่อยนะ เขาเดินออกกำลังกายทุกวันค่ะแม่แม่แต่เต้ยนะคะแม่ควานนะคะไม่ ไม่มีเวลาที่จะถ่ายคลิปนะคะค่ำมาก็ ทำกับข้าวทำงานบ้านนะคะไม่ค่อยจะมีเวลามา ถ่ายให้รับชมนะคะแต่ก็ฝากด้วยนะคะจะพยายามนะคะ หาเวลานะคะเอาความน่ารักของพ่อมีโชคมาให้รับชมนะคะตอนนี้ก็เหลืออีกสองเชือกนะคะอยู่อยู่บ้านนะคะยังไม่เอาออกกำลังกายเลยนะคะ ช่วงนี้ต้องดูแลเป็นพิเศษค่ะเป็นช่วงหน้าฝนนะคะแล้วก็แบบว่าอ่าน้องช้างไม่สบายเยอะนะคะไม่สบายเยอะนะคะเป็นกับสภาพอากาศนะคะ ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะคะพวกของแบบ ประมาณว่า ของร้อนนะคะ หลีกเลี่ยงเลยนะคะ ปีนี้จะมีทายาทให้ไหมเนาะ <laughs> รอลุ้นอยู่นะคะอยากได้หลานสาวค่ะอยากได้หลานสาว อ่า มีโชคเป็นช้างที่เรียกควานนะคะ ก็จะดูได้ก็เพราะพ่อเจนะคะ แล้วก็พ่อจ๋องนะ เลือกเลือกควานนะคะ เลือกควาน คนอื่นก็แบบว่าไม่สามารถที่จะเข้าใกล้ได้ง่ายๆนะคะ <laughs> มีโชคเป็นช้างที่ชอบถูต้นไม้นะคะ ก็เลยมีผิวพรรณที่ดำเงานะคะ ช้างเชือกไหนที่ชอบถูต้นไม้นะคะ ก็จะมีผิวพรรณที่ดีนะคะ เงาดำนะคะ กินหญ้ารอบบ้าน ฝนตกนะคะ หญ้าอ่อนก็ไม่ดีนะคะ แม่ๆ หญ้าอ่อนเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ทำให้น้องท้องร่วงท้องเสียได้นะคะ โอ้ ปีนี้สูงมากนะคะ ปกติแม่เต้ยจะยืนเทียบเอานะคะ ปีนี้เท่าไหร่นะคะพ่อ สอง สองเมตรห้าสิบใช่ไหม
สองเมตร สองเมตรห้าสิบ
สองเมตรห้าสิบเนาะ น้ำหนักก็สามตันหกนะคะ ปีที่แล้วสามตันสาม สามตันสอง สาม สามตันสามนะคะ แต่ปีนี้สามตันหกเลยนะคะ โอ้โห ขึ้นมาสามร้อยกิโลเลยนะคะ เจ้าอ้วน โอ้ยนะคะ เห็นลูกได้กินอิ่มนะคะ นอนหลับสบายนะคะ คนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ คนดูแลก็ดีใจมากๆแล้วนะคะ ไม่อยาก อ่า ก็ไม่ได้อยากให้เป็นอะไรหรอกนะคะ เราต้องเฝ้าระวัง เพราะว่าน้องก็พูดไม่ได้นะคะ แต่น้องสามารถที่จะแดง แสดงอาการให้เราได้รู้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ด้วยนะคะ เราก็สามารถรับรู้ได้นะคะ ว่าน้องเป็นยังไงไม่ชอบอะไรนะคะ
เอาเลย
เห็นหญ้า เห็นหญ้าแล้วไต่เลยอ่ะ มีโชค กว่าจะโตมาขนาดนี้นะคะแม่ๆโอ้โหแบบสุดๆนะคะทนุถนอมนะคะเหมือนไข่ในหินเลยนะคะมีโชคเป็นช้างที่เลี้ยงง่ายค่ะกินง่ายนอนง่ายนะคะแต่ว่าจะเลือกพ่อควานหน่อยนะคะเลือกถ้าพ่อเจพ่อจองไม่อยู่นะคะเพื่อนข้างบ้านก็ไม่สามารถที่จะโยนหญ้าโยนน้ำให้ได้นะคะนอกจากแม่ควานแล้วนะคะก็ไม่สามารถที่จะเข้าใกล้น้องได้เลยนะคะอ้วนไปเข้าหลักกันปะเดี๋ยวได้เอาน้องพรเดินด้วยออกกำลังกายเดี๋ยวก็จะพามีโชคนะคะไปเข้าบ้านแล้วนะคะแม่แม่ขาโอ้ตัวใหญ่มากอะต่างจากแบบต่างแบบสิ้นเชิงเลยนะคะแต่ก่อนก็ตัวเท่าเต้ยเนี่ยแหละค่ะดูแลตั้งแต่สาม สามปีค่ะตั้งแต่มีโชคสามปีนะคะจนตอนนี้นะคะมีโชคสิบเจ็ดปีแล้วน้องพรน้องพรพี่มาแล้วค่ะน้องพรจ๋าเดี๋ยวพี่โชคขอกินต้นสับปะรดด้วยนะคะน้องธัญพรนะคะจะเป็นเด็กที่ติดพี่โชคมากนะคะติดมากเลยนะคะดูดูดูพี่หนูมาแล้วอ่ะหนูจะนอนรอพี่อ่ะแม่แม่อุ้ยดีใจนะคะเห็นพี่ชายเข้าบ้านนะคะอ่าดีใจมากๆเลยนะคะถูถูคันคันอยู่นี่แหละค่ะลูกพี่โชคพี่โชคจะไปแล้วนะพี่โชคจะเข้าหลักแล้วนะลูกนะพี่โชคเก็บต้นสับปะรดมาแล้วค่ะแม่แม่เพื่อจะไปกินที่หลักนะคะน้องมิ้นนะคะถ้าพ่อจ่องว่างนะคะก็จะได้เอาน้องเข้ามานะคะแต่ถ้าอ่าเก็บเอาลูกเก็บเอาแต่ถ้าพ่อจ่องไม่ว่างนะคะก็ไม่ได้เอามาที่นี่นะคะโอ้ยนะคะเด็กติดพี่นะคะไม่ให้พี่ไปบ้านอ่าขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะอ่าเป็นกำลังใจให้ช่องสีดอมีโชคนะคะช่องเล็กๆของเราด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะให้พ่อสีดอมีโชคเยอะๆด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้านะคะแม่ๆขาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ